ไม่ว่าจะถือเดินส่องเป็นไฟโคมตะเกียงส่องทงส่องทางนะตัวแค่เนี้ยแต่สว่างดีจังเลยอะนี่ครับผมตัวนี้เลยนะ ของนี่ Smiling Shark นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดไฟหรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟกระพริบ นี่ กดอีกทีก็ปิดนะครับผม คือแสงเขา ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะออกแนวเป็นแสง warm white นะครับ เป็นแบบว่าขาวเหลืองอะไรประมาณนี้ครับผมนี่ครับก็ถือว่าสว่างดีนะนี่เดินส่องเป็นโคมตะเกียงด้วยนะ <laughs> หรือจะห้อยไว้หน้าตรงหน้าเต็นท์เวลาที่เราไปกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับผมดูดิ นี่แสงจากเขานะ เนี่ย ตัวนี้จริงๆนะ นี่เดี๋ยวหลายคนจะไม่เชื่อนะหาว่าผมเอาตัวอื่นมาเปลี่ยนอีกเดี๋ยวดูดิตัวนี้เลยนะครับผม เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้สมราคาเขาเลยนะครับผม อ่ะเนี่ยเดี๋ยวลองปิดให้ดู นี่นะ นี่ปิดก็มืดแบบนี้เลยครับผมโอ้ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูไหนปุ่มอยู่ไหน นี่ครับผม นี่ดิ เออใช้ได้ใช้ได้ หรือจะเอาห้อยเป็นไฟ ให้แสงสว่างส่องสว่าง ภายในเต็นท์นะครับนี่ไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะนี่ โอ้สุดจริง อ่ะไม่เชื่ออีกเดี๋ยวปิดให้ดูเลย ปิดปุ๊บ นี่ครับผมมืดจะตื้อเลย ในเต็นท์เอาอยู่ไหนล่ะปุ่มอยู่ไหน เปิดนะผมนี่ เห็นนะ โอ้โหใช้ได้เลยครับผมอย่างที่บอกเลยสมราคาเลยครับ นี่ดูสว่าง ดู โอ้ สุดจริงครับไฟโคมตะเกียง LED ตัวนี้ของ Smiling Shark นะครับ หรือว่าฉลามยิ้มนั่นเองไม่รู้ฉลามยิ้มแบบนี้ <laughs> เป็นโคมตะเกียง LED แคมปิ้งเนาะเป็นไฟโคมตะเกียงครับผม มีอะไรบ้างครับผมข้างในนี้ดู เป็นพวกใบ คิว QC เขานะครับผม แล้วก็มีสายชาร์จ USB to Type C มาให้ด้วยครับผมนี่เอาไว้ชาร์จตัวโคมตะเกียงเนาะนี่สายชาร์จหนึ่งเส้นนะครับมาดูตัวตะเกียงกันครับ นี่ แบรนด์นี้ครับ Smiling Shark ฉลามยิ้มนั่นเอง <laughs> วัสดุเขาโอเคนะ เป็นเหมือนพลาสติกกึ่งเหนียวนะครับผมประมาณนี้นะ นี่ครับ นี่ขนาดประมาณนี้ครับมือผมใหญ่ๆนี่ โอเค ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเกินไปครับนี่ประมาณนี้มีที่ มีเหล็ก ไว้เกี่ยวไว้ห้อยไว้หิ้วได้นะครับผม ด้านล่างก็เป็นแบบนี้เลยสำหรับตัวนี้ผมเลือกสั่งเป็นรุ่นแบตเตอรี่ 2,400 มิลลิแอมนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะมีให้เลือกแบบ 1,200 มิลลิแอมกับตัวนี้ 2,400 มิลลิแอมนั่นเองครับถ้าเกิดอยากได้ขนาดความจุของแบตเตอรี่ก็เลือกเป็นแบบ 2,400 มิลลิแอมนะก็จะได้ความจุที่มากขึ้นนั่นเองครับก็ใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับด้านบนก็มียางกันน้ำครับผมเปิดมาช่องนี้ก็จะเป็นนี่ครับช่องรู Type C ไว้เสียบชาร์จเนาะส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับผม1 2 2ก็จะหรี่ลง3ก็กระพริบนะครับ4ก็ปิดนั่นเองครับคือมีไฟ3 step นั่นเองครับมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ด้วยครับเป็นไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับผมโคมไฟตะเกียง LED Camping แบรนด์ Smiling Shark หรือฉลามยิ้มนั่นเองขอบคุณครับสวัสดีครับ